หนุ่มกรรชัยถึงกับน้ำตาไหลเมื่อได้ยินณเดชน์พูดคำนี้กับญาญ่าคบหาดูใจกันมานานมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ระหว่างพระนางตัวท็อปของวงการบันเทิงไทย ณเดชน์คุกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บาน ซึ่งเพื่อนๆของพวกเขาก็ขอแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝากันไปแล้ว หลายคนก็จับตามองเมื่อไหร่จะถึงคู่นี้กันบ้าง ล่าสุดณเดชน์และญาญ่ามาร่วมรายการสามแซ่บมีบางช่วงบางตอนที่ณเดชน์เผยว่าผมเองก็อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ วันที่ขอเขาแต่งงานกับเขาจริงๆ คนนี้แหละครับทำเอาแม่ชมแม่แอฟและพ่อหนุ่มพร้อมทั้งทีมงานทั้งสตูเฮสนั่นเลยจ้าพ่อหนุ่มบอกต่อว่ามันเป็นคำตอบที่ไม่รู้จะถามคำถามไหนอีกแล้วณเดชน์เผยต่อว่าผมมารายการนี้บ่อยมากและผมถูกถามคำถามนี้บ่อยมากด้วยโอกาสและจังหวะพอเราพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้นเพราะเราก็โตๆกันมากแล้วด้วยพ่อหนุ่มเผยต่อว่าถือว่าเป็นการให้เกียรติกับพี่มากๆที่ได้มานั่งฟังแบบพูดคำนี้ออกมาสุดจริงๆฟินจริงๆนะวันนี้มีความสุขน้ำตาไหลเลยวันนี้น้ำตาไหลจริงๆเช็ดน้ำตาคือมันแฮปปี้อะมันฟังแล้วแฮปปี้อะคือติดตามน้องสองคนนี้มานานมากแล้วคิดในใจคู่นี้จะมีโมเมนต์อะไรแบบนี้แต่ณเดชน์เนี่ยพี่เจอสมัยบ้านมดดำน้องถอยรถให้พี่หน่อยวันนี้เห็นการเจริญเติบโตวันนี้มาเห็นแบบนี้ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจเชื่อคนทั้งประเทศรักคู่นี้แม่ชมก็แซวว่าวันแต่งงานของคู่นี้ต้องเรียกวาระแห่งชาติกันเลยทีเดียว